สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมช่องชายเรื่อยเปื่อยอยู่นะครับผม ก็วันนี้ก็ เรามาเจอกันตอน มืดค่ำอยู่ในห้องนอนนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างหลังผมอะเขียวๆก็คือมุ้งนะครับผม ก็ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ หน้าหนาวครับ ทางเหนือก็อากาศเย็นมากนะครับ อุณหภูมิลดลงนะครับผม ก็ เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อ่าโควิด เริ่มจะมาระบาดอีกแล้วนะครับ คิดว่าระลอกสองมันมาแน่นอนนะครับ ก็ อยู่ที่มาตรการของแต่ละจังหวัดนะครับ ว่าเขาเขาจะป้องกันยังไงนะครับผม แต่ยังไงเราเราก็ต้อง รักษาสุขภาพตัวเองก่อนนะครับผม กินร้อนช้อนกลาง ปิดแมสนะครับ แอลกอฮอล์เจลล้างมือนะครับผม ให้ป้องกันไว้นะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ มันไม่ใช่ของเล่นๆนะครับผมโรคนี้นะครับ ตอนนี้มันระบาดไปทั่วโลก ประเทศไทย ก็กำลัง มาอีกระลอกหนึ่งนะครับผม ก็ดูนะครับว่า จะป้องกันได้ขนาดไหน แต่อย่างน้อยเราต้องป้องกันตัวเองก่อนนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็รักษาสุขภาพตัวเองนะครับผม ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับผม มันไม่ใช่ของเล่นนะครับโควิดนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมกันอยู่นะครับ ผมก็มาเตือนนะครับ เตือนทุกท่าน ทุกคนนะครับ ให้ป้องกันไว้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม ครับผม